สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับพื้นที่ผิวของกรวยนะครับ เราเรียนเรื่องปริมาตรไปแล้วสามรูปนะครับ ก็คือทรงกระบอกกรวยแล้วก็พีระมิดนะครับ เดี๋ยวคราวนี้พื้นที่ผิว อาจารย์ก็จะเริ่มต้นจากกรวยก่อนนะครับ อ่ะทบทวนนะครับ กรวยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อ่ะดูตรงเส้นสีดำก่อนนะครับ เส้นสีดำอันนี้จะเรียกว่ารัศมีนะครับ ส่วนเส้นสีน้ำเงินนะครับ เรียกว่าสูงตรงนะครับ แทนภาษาอังกฤษคือเป็นตัว H นะครับ อ่าส่วนสีแดงตรงนี้นะครับ สีแดงเป็นสูงเอียงนะครับ ให้แทนตัว L นะครับ อ่าซึ่งตัวสูงตรงกับสูงเอียงแล้วก็รัศมีนะครับ เราสามารถปรับมาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้นะครับ โดยถ้าสมมุติว่าโจทย์บอกมาแค่สองสีนะครับ เช่นบอกมาแค่สีน้ำเงิน กับบอกมาแค่สีแดงให้เราก็สามารถหารัศมีได้โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ อ่าหรือถ้าโจทย์บอกสีดำสีแดงมาแต่ให้หาสีน้ำเงินอ่าเราก็ใช้พีทาโกรัสหาได้นะครับ คือบอกมาแค่สองด้านเราสามารถหาด้านที่เหลือได้นะครับ อ่าคราวนี้มาดูตรงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือ อ่ารูปคลี่ของกรวยนะครับ อ่าเมื่ออาจารย์คลี่รูปออกมานะครับ จากรูปกรวยอ่ะมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะ อ่าเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมฐานโค้งนะครับ ซึ่งไอตัวสีเขียวข้างล่างนะครับ สีเขียวตรงนี้ อ่าเมื่อเราคลี่ออกมานะครับ มันคืออันเดียวกับสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อคลี่ออกมานะครับ ซึ่งไอตัวสีเขียวที่เป็นวงกลมของกรวยนะครับ เราสามารถหาความยาวได้นะครับ โดยใช้สูตรสอง พาย อาร์ นะครับ เพราะมันเป็นเส้นรอบวงของวงกลม โอเคไหม ตรงสีเขียวนี้นะ หาความยาวได้โดยใช้สูตรสอง พาย อาร์ นะครับ เพราะมันเป็นความยาวเส้นรอบวงของฐานของกรวยนะครับ อ่ะส่วนสีแดงนะครับ สีแดง สีแดงตรงนี้ สีแดงตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือค่าของ L นะครับ ค่าของ L หรือว่าสูงเอียงนั่นเองนะครับ อ่ะ อ่าคราวนี้นะครับ มีคำถามว่าพื้นที่รูปคลี่ของกรวยนะครับ เราจะเรียกว่าอะไรนะครับ คำตอบก็คือ อ่าตอบว่าเราจะเรียกว่าพื้นที่ ผิวข้างนะครับ อ่าย้อนกลับไปข้างบนนิดนึงนะครับ พื้นที่ผิวข้างก็คือ ในโซนสีแดงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าพื้นที่ผิวข้าง อ่า โอเค คราวนี้นะครับ ตัววงกลมสีเขียวที่ฐาน อ่า ตรงนี้นะครับ ตัววงกลมสีเขียวที่ฐาน อ่ะ พื้นที่ของวงกลมนะครับ จะเรียกว่า พื้นที่ฐานนะครับ ส่วนของพื้นที่ฐานก็คือ ในโซนวงกลมตรงนี้นะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยนะครับ อ่ะจะเท่ากับ พื้นที่ฐานนะครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง อ่าคราวนี้กรวยของเรานะครับ ฐานฐานของมันนะครับ ฐานของมันจะเป็นรูป วงกลมใช่ไหม อ่าส่วนพื้นที่ผิวข้างนะครับ เมื่อกี้ที่เราคลี่มันออกมา บวกกับ ตรงนี้นะครับ อ่าคราวนี้พื้นที่ฐานที่เป็นวงกลมนะครับ วิธีการ หาพื้นที่นะครับ ก็ใช้สูตร อ่า พาย r กำลังสองนะครับ อ่าบวกกับเมื่อกี้ไอ้ตรงส่วนสีดำมันคือ ความยาวของเส้นรอบวงถูกไหมตรงเนี้ย ซึ่งความยาวของเส้นรอบวงนะครับ จะใช้สูตรเป็นสอง พาย r นะครับ ส่วนตัวสีแดงตรงนี้มันคือตัว L นะครับ อ่ะคราวนี้การหาพื้นที่ผิวข้างนะครับ อาจจะใช้สูตรเป็น พาย r แล้วก็ L นะครับ อ่าเดี๋ยวที่มาของตัวสูตรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ตอนเปิดเรียนนะครับ ตอนนี้ให้เราจำไว้ก่อนว่า พื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยนะครับ คือพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างนะครับอ่าซึ่งพื้นที่ฐานมันเป็นวงกลมอ่ะเราคิดปกติเลย พื้นที่ของวงกลมคือ พาย r กำลังสองนะครับ ส่วนสูตรพื้นที่ผิวข้างนะครับ คือ พาย r แล้วก็ l นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับอ่าพื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยนะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยอ่าเราจะสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้นะครับ สองพจน์ใช่ไหมพจน์นี้มี พาย r พจน์นี้ก็มี พาย r นะครับอ่าดึง พาย r ออกมา อ่าในวงเล็บนะครับ ก็จะเหลือ r บวกกับ l นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยก็คือ พาย r วงเล็บ r บวก l นะครับ โดย มันเป็นการดำเนินการก็คือการคูณกันนะครับ อ่าเดี๋ยวทวนใหม่นะครับ อ่าพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐานคือ ฐานมันเป็นวงกลมถูกไหมพื้นที่ฐานก็ใช้ พาย r กำลังสองนะครับ อ่าพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างนะครับ ใช้สูตร พาย r แล้วก็ l นะครับ อ่าพื้นที่ผิวทั้งหมด ก็เอาสองตัวนี้มารวมกันนะครับ ก็จะได้เป็น พาย r กำลังสองบวกกับ พาย r l นะครับ หรือดึงตัวร่วมออกมาก็เป็น พาย r วงเล็บ r บวก l นั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูโจทย์นะครับอ่ะข้อแรกนะครับ ข้อแรกต้องหาพื้นที่ผิวข้างนะครับ อ่ะจงหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยนะครับ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ของฐานยาว สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็สูง สิบสองเซนติเมตร อ่ะดูวิธีทำนะครับ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวอาจารย์วาดรูปมาก่อนนะครับ อ่ะ โจทย์บอกอะไรมาบ้างนะครับ โจทย์บอกสูงมา บอกสูงมาในที่นี้มันคือสูงตรงนะครับ สูงตรงคือ สิบสองเซนติเมตร อ่ะ บอกเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ถ้าบอกเส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็สามารถรู้รัศมีได้นะครับ รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง แสดงว่ารัศมีเท่ากับ ห้า หน่วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น ห้า นะครับ ห้าเซนติเมตรอ่ะ อ่ะคราวนี้โจทย์ให้หาพื้นที่ผิวข้างใช่ไหมสูตรพื้นที่ผิวข้างนะครับสูตรพื้นที่ผิวข้างนะครับ ก็ใช้ค่าประมาณก็คือ พาย r แล้วก็ l นะครับอ่ะคราวนี้สิ่งที่โจทย์บอกมา ไอ้ส่วนสูงมันคือ h ถูกไหม เรายังไม่รู้ l นะครับ l ตัวสีดำอ่ะเรายังไม่รู้นะครับ อ่ะตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับให้ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ อาจารย์จะ เอามาเขียนใหม่นะ อ่ะสิ่งที่เราต้องการหาคือตัว L ฝั่งนี้นะครับสิ่งที่เรารู้มี ห้าแล้วก็ มีสิบสองตรงนี้นะครับ อ่าก็แทนสูตรพีทาโกรัสเลยนะครับ ก็เป็น L กำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองบวกสิบสองกำลังสองนะครับ L กำลังสองก็ได้เป็นยี่สิบห้าบวกหนึ่งสี่สี่ ครับ L กำลังสองก็เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ L เดียวก็เท่ากับสิบสามนะครับ อ่าได้แล้วครับสูงเอียงเป็นสิบสามนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาแทน L ตรงนี้เลยนะครับ สูตรพื้นที่ผิวข้างคือ pi r แล้วก็ L ใช่ไหมอ่านักเรียนก็แทนค่าไปเลยครับ อ่า pi คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ คูณ r r คือรัศมีนะครับยาวห้าหน่วยนะครับ คูณ L สิบสาม อ่ะคราวนี้นักเรียนก็อาจจะมีข้อคำถามนะครับก็คือ อาจารย์ครับผมจะใช้พายเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ ดีที่ให้มันคิดง่ายนะครับอ่านักเรียนดูนะ ข้อนี้อาจารย์ใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดใช่ไหมเราจะดูว่าเจ็ดมันตัดกับอะไรได้บ้าง มันไม่มีตัวไหนตัดได้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าตัวไหนไม่มีตัวไหนตัดได้ให้เราใช้เป็นทศนิยมดีกว่า เป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับคูณห้าแล้วก็คูณสิบสามนะครับ ซึ่งคำตอบนะครับก็จะได้เป็น สองร้อยสี่ จุดหนึ่ง นะครับ พื้นที่ผิวนะครับเวลาตอบให้เราตอบเป็น ตารางเซนติเมตรนะครับ พื้นที่ผิวหน่วยจะเป็นตารางนะครับ อ่าอีกข้อหนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่าต้องการทำหมวกรูปกรวยนะครับ หมวกมีความยาวรอบฐาน หกสิบสองจุดแปด เซนติเมตรนะครับ มีสูงเอียงก็คือ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ต้องใช้กระดาษอย่างน้อยกี่ตารางเซนติเมตรนะครับ อาจารย์วาดรูปก่อนครับ อ่าข้อนี้โจทย์บอกอะไรมาบ้างนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกคือสูงเอียงนะครับ สูงเอียงคือตรงสีแดงนะครับ ก็คือตัว L มีค่าเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็โจทย์บอกความยาวรอบฐานคือความยาวตรงส่วนสีดำเนี้ย ยาว หกสิบสองจุดแปด เซนติเมตรนะครับ อ่ะ คราวนี้สูตรนะครับ สูตรในการหาพื้นที่ผิวข้างนะครับของหมวกนะครับ อ่ะ นักเรียนนึกดูเวลาเราจะทำหมวกนะครับ พื้นที่ตรงสีดำเนี่ยที่เป็นฐานอะมันไม่มีใช่ไหมมันโล่งใช่ไหมครับ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ให้เราหาแค่พื้นที่ผิวข้างอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ให้หาพื้นที่ฐานนะครับ อ่ะ ข้อนี้นะครับ ใช้สูตรเดิมเลย พื้นที่ผิวข้างนะครับ อ่า พื้นที่ผิวข้างนะครับ มีค่าเป็นสูตรอะไรเอ่ย ก็คือ พาย r แล้วก็ l ถูกไหม อ่า พายเราเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ L เรารู้อยู่แล้ว L คือ สามสิบ นะครับ ส่วน R เราไม่รู้นะครับ อ่า โจทย์ไม่ได้บอก R มาเลยนะครับ โจทย์ไม่ได้บอก R มาเลย แต่โจทย์บอกความยาวตรงส่วนสีดำนี้ใช่ไหม ก็คือ หกสิบสองจุดแปด นะครับ อ่า ซึ่งสูตรความยาวรอบรูปนะครับ ของรูปวงกลมนะครับ อ่า โจทย์บอกความยาวรอบรูปวงกลม หรือเราเรียกอย่างว่าเส้นรอบวงนะครับ ความยาวเส้นรอบวงนะครับ สูตรคือ สองคูณพายคูณ r นะครับ อ่า จะได้เป็นความยาวนะครับ ซึ่งความยาวเส้นรอบวงที่โจทย์ให้มาคือ หกสิบสองจุดแปด ถูกไหม เพราะมันคือพื้นที่ส่วนสีดำนี้นะครับ หกสิบสองจุดแปด เท่ากับ สอง คูณ พายนะครับ แล้วก็คูณ r นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ย้ายสองมานะครับสองมาหารก็ได้ฝั่งซ้ายเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ มีค่าประมาณ พาย r นะครับ ซึ่งการที่เราจะมาคิดในสูตรพื้นที่ผิวข้างอ่ะ อ่าเราต้องรู้ r ถูกไหมเพราะฉะนั้น r นะครับ r ก็จะเท่ามีค่าประมาณเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่ ส่วน พายนะครับอ่ะข้อนี้อาจารย์ติดค่าพายไว้ก่อนนะครับ อ่ะติดไว้เพื่ออะไรเดี๋ยวมาดูนะเพราะปกติเราจะแทนพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ กับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ใช่ไหม อ่ะ โอเค อ่ะต่อไปนะครับ มาดูฝั่งซ้ายนะครับสูตรพื้นที่ผิวข้างนะครับ อ่ะพื้นที่ผิวข้างเขาบอกว่า ให้ใช้สูตร พาย อาร์ แอล ถูกไหม อ่ะค่าพายด้านบนตัวนี้ลอกไว้ก่อนครับ ส่วนค่า r ค่า r ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ส่วน พายถูกไหม แล้วก็ค่า L นะครับค่า L ก็คือ สามสิบอ่าทั้งสามตัวนี้เอามาคูณกัน จะสังเกตว่าเหตุผลที่อาจารย์ติดค่าพายไว้นะครับเพื่อให้มันมาตัดกันในบรรทัดนี้นะครับ จริงๆถ้าเราไม่ติดไปก็ได้นะเราจะคิดเป็นตัวเลขก็ได้แต่ว่าพอหารเสร็จแล้วมันจะเป็นทศนิยมนะครับ มันจะทำให้เราคิดเลขหลายชั้นนะครับอาจารย์ก็เลยติดค่าพายไว้แล้วค่อยมาตัดในบรรทัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวข้างนะครับคำตอบก็จะเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่ เหลือแค่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ คูณ สามสิบ นะครับ คำตอบก็จะได้เป็น เก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนจดใส่สมุดนะครับตั้งแต่หน้านี้นะครับพื้นที่ผิวของกรวยนะครับหน้าที่หนึ่ง แล้วก็หน้าที่สองนะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งแล้วก็ตัวอย่างข้อที่สองนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ